มอแม่ว่ามอแม่บ่ได้ออกมากิน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเด็กกินไข่กระทะนะคะ แล้วเด็กคนหนึ่งก็กินเส้นนะคะ กัดกัดลูกกัด ข้าวเปียกเส้นมาหนองคายต้องกินข้าวเปียกเส้นกัดโอ้ยดีบตับ <laughs>
น้องกูเรียนนอน
เอาไข่กระทะได้หรอบอเธอบางหันได้ล่อคิว
แม่น่ะ
อันนี้นะ
ไหวอยู่เด้
กินน้ำมัน
โอ้ยลูกกินไข่กระทะคันผู้ใดลูกคนนี้กับไข่กระทะเขาเพื่อนจะ
เออ ตับ วันนี้ตับละ นี่ตับ
ใบไม่ได้
บอ
กินไหมเนี่ย
นี่
บ่
บอ
เออ
นี่บอ
ถ้าอยู่บ่ได้พอแล้วนะ
กินไหม
อย่าเพิ่งเถียงกัน ถ้าผู้ใดกินข้าวเยอะๆอะแม่จะพาลงไปเล่น
แยกแยกเอาเอาวันนี้
ทะเลทรายข้างล่าง
ไปมาคุยกันเถอะเลย
เดี๋ยวมาไม่เป็นไร
ต้องกินให้หมดไข่นี่เลย น้องซาก็กินให้หมดถ้วย พี่เซนกินหมดไข่นี่แล้วกินอีกถ้วยหนึ่งอู้
อะไรหมู
เห็นหมู
อะไรหมูยาว
หมูหมูคือยาวๆหมูยอ
อืม
คือพี่ว่าสิซื้อน้ำส้มมาให้ลูกเขาคาดไว้ส้มสดๆนั่นไหม
โอ้
บ่ต้อง
อาจารย์
บ่แม่นที่เราหยุดบอกว่าบ่ต้องซื้อดอกถ้าไปกินอยู่โรงแรมแหมมีแต่น้ำเปล่า
จะแฮ
ให้อยู่กาแฟ
เอาน้ำส้มมากัน
เดี๋ยวไปถ่ายว่ากินน้ำสดอย่างนี้คืออยู่นี่
เอาแต่งงานแล้ว
กินเลยพี่เซนกินใกล้หมดแล้วเอ้ยพี่เซนมันจะมีพลังพี่เซนมันจะไปเล่นน้ำทะเลหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอะไรอะไรกินมืออะไรตรงนี้ไม่ได้เลย
มันจะเฮียเอามันจะเฮียมันจะเฮียกินหมดเลยลูกไปเล่นทะเลกันปะ
อย่าบิวหลายเลย
นี่ทะเลเนี่ย
ไปกระทำกับ
น้ำมันขึ้นหรือเปล่า มันเล่นไม่ได้หรือเปล่า
ขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่หยอก มันไม่ขึ้นหรอก
เดี๋ยวให้ดีนะเอา
อันนี้มาตรงบังมันอีก
มันบอกขึ้นหรอกแม่
ไม่เอาบ่แม่
เหรอเดี๋ยวแม่พาลงไปดูน้ำมันก็ขึ้นนิดนึงแหละ แต่เราก็ไปเล่นตรงบันไดนั้นก็ได้
เพื่อลงใส่ขวดโซนได้หมด
เอาไหม
เอาไข่กระทะไหม
นี่มันก็ลงไปได้อยู่เร็วๆกินก่อนจะได้มีพลังเถอะ
มันเล็กมันได้กับไก่
เออรออะไรอ่ะ
เราอยากกินมือนั่นนั่นนะ
ใช่ผู้ใดกินหมดผู้นั้นชนะ มันเสียยาวโพดเดี๋ยวไอ้แม่ตัดให้